ผ่านภาพยนตร์นเรศวรวันนี้ที่สวนลุมก็มีกิจกรรมด้วยนะ
ครับ
คืนความสุขคนก็หนาแน่นนะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาก็ตามโปรยๆลงมาก็เห็นภาพที่คุณนิกรรายงานเข้ามา
ครับ
เมื่อช่วงเย็นนี่กางร่มกันมาเลยอะ
โอ
แล้วก็เดิ้นกินขนมผลไม้อาหารที่มีให้ชิมฟรีหกสิบกว่าบูธ
อ่า
อร่อยเลยล่ะ อืม
นี่มีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ต
ใช่ฮะเพราะเห็นคุณนิกรบอกว่าคือบางคนเนี่ยก็ผิดหวังไม่ได้ดูพระนเรศวรฟรีเอาถ้าอย่างนั้นมาสักหน่อยแล้วกันคืนความสุขสู่ประชาชนช่วงเย็นที่สวนลุมแทน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีศิลปินดารานักร้องนักแสดงมากมายเลยนะครับคุณแพนเค้กควงคู่มากับสารวัตรหมีมีชัยยามิตรชัยคุณกระแตกระต่ายอาสยามศิลปินค่ายแกรมมี่มากันเพียบ
อืม
แล้วก็ดาราดังๆนะครับอย่างคุณบอมธนินคุณอเล็กธีรเดชก็มาและโชว์หนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษจากพี่น้องประชาชนครับคือการแสดงโชว์ของสุนัขตำรวจกับม้าตำรวจนะฮะ
อืม นี่ค่ะสารพัดกิจกรรมจริงๆถ้าเป็นเรื่องกิจกรรมคืนความสุขอย่างที่จัดที่สวนลุมอันนี้ก็จะทยอยจัดหลายจุด
ครับ
ทั่วประเทศไม่เฉพาะในกรุงเทพมหานครนะคะ สวนดุสิตโพค่ะได้มีการไปสำรวจสิบความสุขที่ประชาชนได้รับจากคสช.อย่างเป็นรูปธรรมนับตั้งแต่ที่คสช.เข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง สามสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ความสุขอะไรมาบ้างสิบอย่าง อันดับหนึ่งเลยที่คนตอบกันเข้ามาก็คือ การชุมนุมของฝ่ายต่างๆยุติลงทำให้บ้านเมืองสงบสุขนี่ตอบว่าเป็นความสุขอันดับหนึ่งเลยนะคะร้อยละเก้าสิบสาม
ครับ
รองลงมาก็คือสถานการณ์ปกติไปเรียนไปทำงานได้ไม่ต้องหาเส้นทางเลี่ยงแล้วเพราะว่าติดม็อบหรือว่ามีการเคลื่อนขบวนอะไร
ครับ
อันดับสามคือลดค่าครองชีพค่ะชะลอการขึ้นราคาแก๊สราคาน้ำมันโครงการจำนำข้าวที่จ่ายเงินคืนให้กับชาวนาที่นำข้าวเข้าโครงการแล้วล่าสุดธกสบอกว่าจะจ่ายครบวันพรุ่งนี้แล้วด้วย
ปกติเนี่ย
ทั้งหมดทุกคน
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ตอน
ที่บอก
กำหนด
แรก
ไว้
เอาไว้
อ่า
ตกลงไม่ถึงยี่สิบสองนะ
อีก เออสัปดาห์หน้านี้จะเหลือก้อนสุดท้าย
สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ
อ่า
สองหมื่นล้านวันวันอะไรวันอังคารอ่า
สิบเจ็ดวันอังคารครับ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยคุณลักษณ์วจนานวัฒน์ผู้จัดการธกสบอกเลยว่าจ่ายครบหมดแน่นอน เก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทที่เคยบอกไป
อืม
เร็วกว่ากำหนดร่วมๆสัปดาห์นึงเลยนะ
ครับ
ก็นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นความสุขอันดับสี่ที่รู้สึกว่ามันเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะคะอันดับห้าเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอันดับหกเรื่องการขจัดคอร์รัปชันมีการตรวจสอบทุจริตจริงจังอันดับเจ็ดเรื่องความตั้งใจมุ่งมั่นทำงานของคสช.อันดับแปด เรื่องความปลอดภัยในชีวิต อันดับเก้าเรื่องการปราบปรามโจรผู้ร้ายยาเสพติดอาวุธเถื่อนและอันดับสุดท้ายค่ะก็คือเนี่ยแหละค่ะที่เราเพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่การมอบของขวัญคืนความสุขให้ประชาชนดูหนังฟรีดูบอลโลก
อ่า
อืม
นี่นะโหอันดับหนึ่งนี่คือ ไม่มีม็อบ
ค่ะ
มีความสุขที่สุด
ครับ
จบทุกฝ่ายไม่ต้องชุมนุม
อ่า